เตือนภัยสำหรับพ่อค้าแม่ค้ากันหน่อยนะครับขายของทุกวันนี้ก็ขายยากอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วยิ่งมีมิจฉาชีพเข้ามาในคราบของลูกค้าอีกเนี่ยยิ่งปวดหัวไปใหญ่เช่นเดียวกับร้านขายโทรศัพท์มือถือร้านนี้ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันนะครับผู้ก่อเหตุมาแล้วครับก็เหมือนคนทั่วๆไปที่เป็นลูกค้าแล้วก็เดินเข้ามาในร้านขายโทรศัพท์มือถือคุณผู้ชมคุณเหมือนฝันสังเกตชายคนนี้ให้ดีนะครับลักษณะเนี่ยเหมือนกับเป็นลูกค้าเลยนี่เหมือนกับว่ามีของด้วยวางบนโต๊ะซะหน่อยบนเคาน์เตอร์แล้วก็จังหวะที่พนักงานร้านเนี่ยหันหลังให้เขาเริ่มมองหาโอกาสแล้วครับในการก่อเหตุเห็นโทรศัพท์มือถืออยู่ในตู้โชว์เห็นโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่แล้วจังหวะนี้
ค่ะ อะ นี่ ๆ ๆ
คว้าหยิบเอาโทรศัพท์มือถือแบบเนียนๆโดยที่ผู้ชายที่เป็นพนักงานร้านเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะตอนนั้นนะ
เออ คือยังนั่งหันหลังตลอดเหตุการณ์เลยนะคะ
เออ
แล้วผู้ก่อเหตุเนี่ย นี่ ๆ ๆ ๆ ค่อย ๆ ค่อย ๆ ค่อย ๆย่องออกไป
หมอบ เออ
เออ
เนี่ยกลายเป็นว่าคนในร้านโทรศัพท์มือถือที่เป็นพนักงานเนี่ย จ้องแต่มือถือตัวเองแล้วหันหลัง
อา แล้วเนี่ย
ออกนอกร้านด้วย
คือจนตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อืม
คือคนร้ายเข้ามาน่ะมีช่วงหนึ่งก่อนที่แบบ <tsk> ลังเลว่าจะก่อเหตุดีไม่ก่อเหตุดี ลองหันไปมองข้างหลัง อ้าว ไม่มีคน ค่อย ๆ แบบว่าเลื่อนโทรศัพท์เข้ามาใกล้ ๆ ตัวเองแล้วออกไปเลย
ใจเย็นมาก
อืม
ผู้ชายที่อยู่ในร้านชื่อว่านายชานนท์นะครับพนักงานขายนี่ยังไม่รู้ตัวเลยว่าถูกขโมยโทรศัพท์มือถือไปแล้วจริงๆไม่ใช่แค่นายชานนท์อยู่ในร้านคนเดียวมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วยนะกำลังยืนห่อพัสดุอยู่พอโอกาสเป็นใจเนี่ยปรากฏว่าคนร้ายคนนี้ก็หยิบเอาโทรศัพท์มือถือไปเลยแล้วกว่าที่ร้านจะรู้ก็ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงว่าโทรศัพท์มือถือหายครับ
ค่ะอืม
ภาพจากกล้องวงจรปิดค่อนข้างชัดเจนนะเนี่ยคุณผู้ชมก็ไม่ได้ปิดบังใบหน้าอะไรใส่หมวกด้วยเนี่ยนะครับคนแถวนั้นบอกไม่คุ้นเลยเนี่ยแต่มีแม่ค้าบอกว่าเอ๊ะก็เห็นหน้าอยู่นะนี่มันคนเร่ร่อนนี่นะแล้วก็มักจะมาอยู่แถวๆบขส.เป็นที่หลับนอนแล้ววันเกิดเหตุก็ยังเห็นมาเดินเร่ขายโทรศัพท์มือถือเครื่องที่ขโมยอยู่เลยแต่ไม่มีใครซื้อครับจนไปเจอกับแม่ค้าขายหมูปิ้ง
ค่ะ อืม อืม
แม่ค้าขายหมูปิ้งก็แนะนำ เอาโทรศัพท์มือถือมาขายใช่ไหมเธอบอกเธอไม่ซื้อหรอกเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าอยากจะขายก็ไปขายที่ร้านสิ
อะ เออ
กลายเป็นว่าร้านที่แม่ค้าขายหมูปิ้งแนะนำเป็นร้านเดียวกับที่คนร้ายไปฉกมาทำเอาเจ้าตัวถึงกับชักสีหน้าแล้วก็ตะคอกใส่แม่ค้ากลับอีกด้วยครับ